สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ อยู่กันกับคลิป random ดวงความรักในช่วงวันที่ 20 ถึง 31 สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักเรื่องราวเซอร์ไพรส์ของชาวธาตุไฟนะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูที่เข้ามารับชมนะคะ รับฟังคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาดูกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไพ่มีขึ้นพลังงานนะคะ 9 ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ 1 ถ้วยนะคะ มีพลังงาน The Magician 5 เหรียญ แล้วก็มีพลังงาน Ego ขึ้นมานะ รูปแบบในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มนว่าในช่วงเวลานี้มีคนกำลังมองกำลังส่องดูคุณอยู่ด้วยนะ เหมือนมีคนกำลังมองกำลังส่องดูคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ เป็นในเรื่องของการที่มันจะมีการแบบว่าเหมือนกับเราเองก็อาจจะเป็นการส่องหรือว่าเป็นการประเมินดูความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มันมองว่าคุณมีโอกาสทางความรักที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็มีพูดถึงในแง่มุมของ relationship ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยอะนะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมาค่ะ มีพลังงานThe Magician นะคะ เป็นพลังงานในรูปแบบของการที่มีการตั้งเป้าหมายเนาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ มีพลังงานการ prepare มีพลังงานการเตรียมความพร้อม การที่จะเริ่มต้น หรือว่าการที่จะรังสรรค์หรือว่าดึงดูดสิ่งที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะ คือมันมีความรู้สึกว่าในเวลานี้อาจจะมีความรู้สึกที่คุณรู้สึกกังวลใจ หรือรู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็อาจจะต้องการในรูปแบบของความช่วยเหลือเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นพลังงาน dependent นะคะ มันเหมือนกับการที่มี การที่เรายังไม่ได้เป็นอิสระกับบางอย่างอะเรายังมีอีโก้ยังมีความแบบเป็นตัวตนของตัวเอง หรือว่าเรายังยึดติด หรือว่าเรายังไม่ได้เป็นอิสระกับเรื่องบางเรื่องนะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมาของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูในช่วงเวลานี้นะ มันมองว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณกำลังจะมีโอกาสทางความรักเข้ามานะคะ มีพลังงานนะคะ อย่างเก้าไม้เท้าเนี่ยมีพลังงานในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่เรามองว่าคุณกำลังประเมินกำลังส่องดูความสัมพันธ์ หรือว่าส่องดูสถานการณ์ต่างๆอยู่เนาะประมาณนี้นะคะเพราะว่าเป็นในรูปแบบของโอกาสทางความรักที่จะเกิดขึ้นน่ะ ก็อาจจะได้เจอนะคะ คนที่ตรงใจ คนที่ตรงตามแบบสเปคหรือว่า list ที่เราเคยคาดหวัง เคยตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ประมาณนี้เนาะเรามาดูพลังงานกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของชาวธาตุไฟนะ พลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไพ่มีขึ้น 6 ดาบนะคะ 7 เหรียญ The Magician มีพลังงานเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงาน 5 ดาบขึ้นมาเนาะ โอกาสพลังงานนะคะที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มันมองว่าเป็นจุดของการที่อยากจะไปต่อในเวใดเวหนึ่งนะคะ เหมือนคุณอยาก move on จากปัญหาบางอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนการเรียนรู้กระบวนการต่างๆในช่วงเวลาเนี่ย มันว่าส่งเสริมการดึงดูดสิ่งที่ใช่คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตด้วยนะ ไพ่มีขึ้น The Magician อีกแล้วนะจ๊ะ เป็นพลังงานในรูปแบบของโอกาส การที่เหมือนกับเราได้ดึงดูดกับสิ่งที่มันตรงตามคุณสมบัติตรงตาม checklist ในใจเราหลายๆอย่างนะคะ มันว่ามันมีโอกาสของการเริ่มต้นเนาะ ในแง่มุมของความรู้สึกในแง่มุมของการเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันว่ามันมีทิศทางที่พร้อมที่จะให้คุณเปิดใจอยู่ในช่วงเวลานี้ พร้อมที่จะให้คุณได้ลุยกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆนะคะ แต่ดูแล้วว่ามันรู้สึกว่าคุณจะใช้เวลาในการประเมินกับสถานการณ์หรือว่าแนวทางต่างๆที่คุณอาจจะกำลังได้เจอในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มีพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ก็ภาพรวมพลังงานประมาณนี้ ที่มนมองว่า อยู่ใน step ที่หลายๆคนอยากเคลียร์ปัญหาเพื่อที่เราจะได้แบบ move ไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจนะคะ เพื่อที่เราจะได้ขับเคลื่อนไปตามเป้าหมายแนวทางชีวิตของเราให้มันดีขึ้นประมาณนี้เนาะ พลังงานภาพรวมที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ค่ะ มันมองว่าเป็นพลังงานของการที่ คุณกำลังจะได้ดึงดูดนะคะ สิ่งที่ใช่คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตแล้วก็มันมีเรื่องของการเปิดใจมากยิ่งขึ้นน่ะ คุณจะใช้เวลาในการเรียนรู้หรือว่าให้โอกาสตัวเองนะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมาประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกว่านะคะ ไปกันต่อนะคะที่พลังงานในช่วงวันที่ 20-31 สิงหาคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้นพลังงาน 6 ไม้เท้า Justice มีพลังงาน 5 ถ้วย มีพลังงาน The Devil แล้วก็มีพลังงาน The Wheel Fortune นะคะ พลังงานที่ขึ้นมามันมองว่ามันเป็นในแง่มุมของ passion ความรู้สึกการอยากต่อยอดนะคะ ไปในจุดที่มันเป็นเป้าหมายหรือว่าความสำเร็จเนาะ มีโอกาสที่ในช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนกับมีจังหวะมี timing เวลาของคุณนะคะ คุณจะได้ดึงดูดกับพลังงานต่างๆเข้ามาเนาะ แล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคะ Wheel Fortune ขึ้นมา มีพลังงานการ success ความสำเร็จกับเรื่องราวบางเรื่องด้วยนะคะ อันนี้เป็นพลังงานภาพรวมก่อนนะ มนว่าจะมีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามาเกี่ยวเนื่องหรือว่าเกี่ยวข้อง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูด คุณจะตัดสินใจหรือทำอะไรด้วยเหตุและผลนะคะ รวมถึงมันจะมีความรู้สึกที่แบบเสียดายเสียใจกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มนขอดูเรื่องราวเซอร์ไพรส์ของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงวันที่ 20 ถึง 31 สิงหาคมนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 9 ดาบนะคะ มีพลังงาน 4 ไม้เท้านะคะ มีพลังงาน 8 ถ้วยเนาะ มีพลังงาน King of Swords นะคะ แล้วก็ 2 เหรียญค่ะ พลังงานที่ขึ้นมามันเป็นในแง่มุมของความรู้สึกที่เหมือนกับคุณจะได้ balance น่ะ คุณจะได้หาจุดที่มันเป็นจุดที่สมดุลหรือว่าลงตัวสำหรับตัวคุณมากขึ้นนะคะ ทั้งไลฟ์สไตล์มุมมองแล้วก็ทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ภาพรวมบรรยากาศในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะ มุนมองว่ามันจะมี ทิศทางที่เหมือนกับ มีเป้าหมายหรือว่ามีแนวทางที่มันชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นน่ะ เรื่องที่เซอร์ไพรส์คุณมนว่าน่าจะเป็น อะไรที่คุณคิดว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีจุดมุ่งหมายที่มันไม่ชัดเจน หรือว่าคุณเดินออกมาจากปัญหาหรือสถานการณ์อะไรเหล่านั้นไม่ได้แน่ๆ คุณเครียดคุณกังวลแบบนี้มนว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ คุณจะทำมันได้ คือถ้าสถานการณ์ไหนหรือว่าเหตุการณ์ไหนที่มัน toxic มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพจิตคุณ เหมือนว่าคุณเลือกที่จะเดินออกมาได้ อะไรที่มันไม่เหมาะไม่ matching กับคุณ ไม่เหมาะสมกับคุณ หรือคุณได้รู้ความรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ไม่ได้โอเคอะเหมือนว่าคุณจะเลือกเดินออกมาได้ รวมถึง มันจะก่อเกิดการที่เราจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่สามารถต่อยอดในแง่มุมของการ celebrate นะคะ การลงหลักปักฐาน การแต่งงาน การมั่นหมาย หรือการให้ความมั่นคงในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานเนาะ ทิศทางนะคะ ขยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวเซอร์ไพรส์ของคุณนะ ชาวธาตุไฟ ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ 20-31 สิงหาคม พลังงานที่ขึ้นมาเป็นการเริ่มต้น เป็นการ support ความรู้สึก เป็นการเริ่มต้น เป็นทิศทางในแง่มุมของ ความหวังอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้พลังงานเนี่ย Queen of Swords ขึ้นมา มนว่าเป็นในรูปแบบของการที่เราจะมีความชัด มากขึ้นของถึงแนวทางถึงเป้าหมาย แล้วก็ passion ต่างๆนะคะ มันเป็นในเรื่องของการ support ซึ่งกันและกัน เป็นในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ เป็นในเรื่องของ แนวทางโอกาส ที่มันมีทิศทางจะไปต่อประมาณนี้ค่ะ มีทิศทางที่จะไปต่อเนาะ แนวทางในการเริ่มต้นแล้วก็ การ support ตรงนี้ค่ะ มนมองว่ามันจะไปใน way ของการที่มันมีความแบบ ชัดกับแนวทางเป้าหมายต่างๆมากขึ้นเนาะ ถ้าก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายังไงก็ไม่ค่อยชัด เราไม่รู้ว่าเราจะ way ไหนแน่นอนยังไง มนว่าในเวลานี้แน่นอนแล้ว การตัดสินใจมันเด็ดขาดชัดเจน แล้วก็เราเริ่มที่จะเกิดความรู้สึกว่าในความรักในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่จะเข้ามาหรือว่าโอกาสต่างๆ เราเริ่มเห็นถึงความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น เริ่มเห็นถึงความหวังในความสัมพันธ์ เริ่มเห็นถึงแนวทางในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีภาพรวมบรรยากาศมันเป็นในเรื่องของการ support ความคิดความรู้สึกนะคะ แล้วก็แนวทางในการ เริ่มต้นหรือว่าแนวทางในการได้มีโอกาสที่มันจะ พัฒนาโอกาสที่มันจะต่อยอดไปเนาะคือมันเริ่มต้นจากพลังงานบวก พลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานในแง่มุมของเป็น step ของการ success ความสำเร็จในชีวิตที่เกิดขึ้น แล้วก็ passion ต่างๆนะคะ ที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ แล้วก็รู้สึกว่า มันมีความชัดเจน มีความ เด็ดขาดกับตัวเองในช่วงเวลานี้ คุณจะมองหาลู่ทางหรือมองหาหนทาง หรือน่าจะมีคนที่สามารถเข้ามา support ความรู้สึกนะคะให้กับคุณได้ บางคนน่ะมันว่าคุณจะ ได้เจอกับแบบสายเปย์ด้วยนะ ต้องบอกแบบนี้นะ เป็นคนที่เรามี passion หรือมีพลังงานที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะว่า คนที่เขาจะเข้ามานะคะ หรือว่าเป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์ของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ลักษณะบุคลิกหรือว่าความรักที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะจ๊ะ ไพ่ขึ้น The Emperor นะคะ มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ Queen of Wands นะคะ มีพลังงาน King of Wands แล้วก็ The Empress ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเป็นในรูปแบบของโอกาส การที่ไปต่อ control ความสัมพันธ์ได้ มี passion มีความรู้สึก อุ๊ย มันรู้สึกว่า คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่คล้ายๆกันในเรื่องของความมุ่งมั่น ตั้งใจในเรื่องของการงาน ความมุ่งมั่นในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ความสำเร็จนะคะ เวลาสมมุติเรา ตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าเราจะไปให้ถึง เราจะทำมันให้ success ให้ได้ เราจะทำมันให้ได้ มันว่ามันมีโอกาสแนวทางพลังงานขึ้นมาอยู่เนาะ รวมถึงโอกาสในแง่มุมของ การเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ พลังงานขึ้น The Empress เลย แล้วก็มันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เป็นไปในแบบอุดมคติอะ เป็นคนรัก คู่รัก partner ที่เราจะได้ดึงดูดเข้ามาเนี่ย มันเป็นในลักษณะของคนในอุดมคติ คนที่ตอบโจทย์เรา สมมุติเราตั้งเป้า ตั้งแผนเอาไว้ คนที่มีความพร้อมนะคะ การงาน การเงิน ชีวิตส่วนตัวนะคะ คือมันเป็นความสุขสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้น คือเหมือนว่าคนคนนี้ก็จะเข้ามาใช้คำว่ามันเป็นความสุขสมบูรณ์ในชีวิต เข้ามาแล้วตอบโจทย์ชาวธาตุไฟอะ ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีความพร้อม ดูมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาคือเติมเต็มอะ คือพร้อมที่เราจะเป็นครอบครัว พร้อมที่เราจะเป็น partner หรือว่า จับมือกันไปข้างหน้านะคะ พลังงานที่มนเห็นขึ้นมาในตอนนี้มันเป็นพลังงานเรื่องของ passion ความรู้สึกนะ เป็นพลังงานการต่อให้ติด เป็นพลังงานของ มุมมองความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าคนคนนี้ เขาอาจจะมีการมอง มีการส่องคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้นะ พลังงานมีขึ้นเด็กถือดาบขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกนะ เพิ่มเติมนะคะ พลังงาน ของชาวธาตุไฟนะ คนที่เขาจะ เข้ามาเนี่ยนะคะ มนขอดูหน่อยว่ารูปแบบหรือว่า แนวโน้มอะ ถ้าในช่วง ปลายเดือนนะคะ สิงหาคมเนี่ย บทสรุปในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้นมาพลังงาน 5 ไม้เท้า 6 ไม้เท้า 8 ดาบ มีพลังงานราชินีถือดาบ แล้วก็ Judgment นะคะ บรรยากาศที่ขึ้นมามนว่ามันเป็นบรรยากาศของการฟื้นฟูความรู้สึก เป็นบรรยากาศของ การที่แบบเราจะให้ ความชัดเจนกับตัวเองใน step หนึ่งนะคะ แล้วก็มีแนวทาง มีโอกาสนะคะ ของการที่จะมองไปที่ จุดมุ่งหมายหรือว่าแนวทางที่มันจะมีเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ ทีนี้ทิศทางพลังงานเนี่ยมันเป็นในเรื่องราวของ passion เป็นในเรื่องราวของ การที่มนมองว่าก็ ยังต้องปรับกันในเรื่องของอีโก้นะคะ ความมั่นใจ ในตัวตนเนาะ หลายๆคนน่ะชาวธาตุไฟ มนว่าคุณยังไงคุณก็ตัดสินใจได้ชัดเจนแหละ แต่ว่ามีพลังงานเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะใช้เหตุและผลต่างๆในการคิดในการตัดสินใจเนาะ มนว่าคุณเองก็ยังมีกำแพง ทางความรู้สึกอยู่พอสมควรยังมีกำแพงบางอย่าง อย่าง6ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยมนว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ planning ว่าอยากจะทำอะไรให้มัน success สำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจนะคะ ประมาณนี้สำหรับพลังงานที่จะขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของ result เป็นยังไงบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพิ่มเติมนะ ในช่วงปลายเดือน คุณน่าจะมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามานะคะ ชาวธาตุไฟ มีกัลยาณมิตรเพิ่มเติม มี community มี connection อะไรใหม่ๆมากขึ้นเนาะ แล้วก็เหมือนเป็นจังหวะของการรอคอยที่จะได้เคลียร์หรือว่า ฟื้นฟูนะคะ พลังงานปัญหาต่างๆเนาะ น่าจะประเมิน choice ต่างๆ หรือว่าให้โอกาส นะคะ กับคนที่เข้ามาเนี่ยในการเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีเนาะ เราขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยจ้ะ คำแนะนำจากไพ่นะ ในช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ยนะ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณสามารถที่จะ sharing เรื่องราวต่างๆได้นะคะ มีคนที่เข้ามาแชร์เรื่องราวของคุณได้นะ อาจจะได้เลือก choice เนาะที่ support ความรู้สึกซึ่งกันและกัน support ในเรื่องราวบางเรื่องบางประเด็นนะคะ มนอยากให้คุณลองดูว่าความสัมพันธ์ไหนหรือว่าโอกาสไหนที่คุณสามารถ manage จัดการได้ไพ่ขึ้น The Strength เพราะยังไงอะ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนแกร่ง เป็นคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจด้วยนะ คุณเป็นคนที่รู้จักการให้อะค่ะ มนว่าคุณก็ควรที่จะได้รับคนที่เขาให้เท่าเทียมกัน ความแฟร์ ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ การให้การรับมันจะต้องโอเคด้วยนะ ลองพิจารณาในส่วนนี้นะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่คุณสามารถที่จะเลือกเดินออกมาได้นะ แต่มนมองว่าเดี๋ยว คุณจะมีโอกาสให้คุณได้เลือกได้พิจารณานะคะ เข้ามาอาจจะมีหลายช้อยเนาะ จากพลังงานที่ขึ้นมา ก่อนหน้านี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมี ลัคนาหรือว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเนาะ คนที่เขาอาจจะเข้ามาหาคุณในช่วงปลายเดือนสิงหานี้นะ ไพ่ขึ้นพลังงานเมถุนนะคะ พิจิกค่ะ กรกฎนะคะ กุมภ์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ก็ ต้องบอกว่าก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู รวมถึงคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีความสุขสมหวังในชีวิตทุกๆเรื่องนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ก็อยากให้รับแต่พลังงานบวกไปนะ เป็นเพียงพลังงานภาพรวมนะจ๊ะ